สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม โอ้วันนี้เปิดหัวด้วยสีแดงบาดตาบาดใจมากเลยครับ สวยมากเลยคันนี้ โอ้ยมีแต่คันหล่อๆเลยครับ ซีรีส์ครับ นี่ครับ ส่วนคันนี้ฮีโน่ไปครับไปขึ้นงานกันครับ ครับผมนี่ก็เริ่มขึ้นกันแล้วครับ เป็นท่อ160ครับ วิ่งสบายๆ ไปแพร่กษาครับ งานลงคืนนี้ลอยลงลอยลง ชิวๆครับผม พี่ ดึงโซยนะ เอาโซ โอเคครับแต่เราชมตอนเสร็จกันครับ แล้วจะวันนี้จะพาไปดูตอนลงด้วย ลงคืนนี้ครับ4 ทุ่ม ครับผม ได้ขึ้นงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็จะโหดๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราต้องดึงหน้าไว้ครับผมเห็นไหมครับ การดึงหน้า โอเคครับผม นี่ครับหลังจากเราขึ้นงานมาเสร็จครับ เราก็วิ่งมาถึงครับ สเตย์ครับ การวิ่งท่อหนึ่งเลยหนึ่งหย่อนแล้ว เห็นไหมครับ รัดพยายามรัดวนครับเห็นไหมครับคล้องตัวนี้วนขึ้นไปแล้ววนลงมาครับผม ดึงหน้าไว้ไม่ให้มันไหลหลัง ส่วนตัวนี้ เราก็รัดท่อเห็นไหมครับ มันยังหย่อนอยู่แต่ให้มันไว้ให้มันให้ตัวได้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวรอชมอีก2คันเดี๋ยวก็มาถึงแล้วผมอัดคลิปให้ดูครับผม ไป2นี่ครับ รออาบน้ำเตรียมตัวเดินทางครับผม นี่ครับ รอเตรียมตัวเดินทางครับผมรออีกคันหนึ่ง เหลือเจ้าซีรีส์ครับผม ครับทีมงานไปแพร่กษาคืนนี้ เอียงอีกแล้วเอียงอีกแล้วบอกไม่ฟังบอกว่าให้ดึงเข้ามาหาตัว นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยทำ แต่เดี๋ยวก็เอาแต่ลมใส่ไปเลยแต่ลมปากนึงอยู่นั่นอ่ะ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ โอเคครับ ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ช่องพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งทำคลิปเกี่ยวกับรถบรรทุก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม นะ ทำไมนานจัง
5 โมง
เหรอ
แม่งสองคนสั่งมาแล้ว ยอม
เหรอ
แม่ซื้อให้แดก
บอกแล้วอย่าไปซื้อให้กินเลย ไม่ดีหรอก
แม่งดอง
ดอง โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไอ้โล